YouTube นะครับวิดีโอเดียวกันนี่แหละวิดีโอสั้นน่ะก็มาลง YouTube ด้วยนะครับเริ่มต้นเราก็อาจจะลงวิดีโอสั้นไปก่อนเนาะแต่ก็ต้องบอกว่ามันสร้างรายได้ยากนิดนึงนะ YouTube อ่ะมันเน้นระยะยาวมันเน้นในเรื่องของการค้นหาด้วย keyword จะดีที่สุดระบบแนะนำมันมีไหมระบบแนะนำ feed มันมีไหมมีเหมือนกันนะครับทุกแพลตฟอร์มเนี่ยตอนนี้เนี่ยใช้ระบบการแนะนำสิ่งที่คนน่าสนใจไปให้เขาดูหมด Facebook นะครับมีระบบแนะนำนะครับ TikTok เลย TikTok มาแรงมากเพราะว่าระบบแนะนำมันดีมาก YouTube มีไหมมีซึ่งตอนนี้เนี่ย YouTube หน้าหลักเนี่ยก็มีระบบ for you แล้วด้วยนะครับนะเพื่อนๆเข้าไป YouTube ของใครเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี for you เห็นไหมครับและหน้า Home เนี่ยมันก็จะเป็นระบบแนะนำเนาะระบบแนะนำก็คือเราสนใจอะไรเราไปเข้าหน้า YouTube ใครเราไปคอมเมนต์เรามีส่วนร่วมอะไรนะครับสามแพลตฟอร์มเนี่ยคล้ายๆกันหาสิ่งที่คนดูต้องการแล้วให้เขาอยู่ในแพลตฟอร์มนานๆนะครับคอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้ฮะซึ่งการสร้างรายได้ของ YouTube เนี่ยนะครับก็อัปเดตนะครับล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเรามี ห้าร้อย ผู้ติดตามเนี่ยนะครับเราก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับก็ผู้ติดตาม ห้าร้อย นะครับอันนี้ก็เปิดรายได้ได้ละนะครับแล้วก็มีชั่วโมงในการรับชม สามพัน นะครับหรือว่านะครับมีวิดีโอ Short เนี่ยครับสามล้านวิวใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอันใหม่ล่าสุดประเทศไทยเพิ่งใช้ได้นะครับก็กด apply ไปซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะสร้างรายได้เฉพาะ Super หรือว่าไอ้พวกที่เป็นสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ Membership เนี่ยได้นะครับแล้วก็ช้อปปิ้งนะครับก็จะเปิดสร้างรายได้ได้ละนะครับแต่ตัวที่ได้เงินจากค่าโฆษณาอย่างเช่น Watch Page Ad อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้นะซึ่งโฆษณา AdSense ที่โผล่ใน YouTube เนี่ยนะครับก็ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงในการรับชมย้อนหลัง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับหรือว่า หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับหรือนะครับมี สิบ ล้านวิวใน YouTube Short นะครับใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็อัปเดตนะครับของตัวกฎนะฮะซึ่งตัว YouTube เนี่ยสร้างรายได้ได้หลายรูปแบบนะครับก็คือนอกจากที่จะมีนะครับ Page Ad ก็คือโฆษณา AdSense เนาะนะครับก็แล้วก็มี Short Feed Ad Short Feed Ad เนี่ยจะเป็นแบบ pool นะฮะ pool คือเอามารวมกันยอดวิวมารวมกันแล้วแบ่งตามสัดส่วนรายได้ไปแต่ละคนซึ่งรายได้น้อยมาก Short เนี่ยรายได้น้อยมากอย่าไปหวังจากมันเลยนะครับเน้นในเรื่องของให้คนมาเจอเราแล้วก็ดูคลิปยาวจะดีกว่านะครับหลังจากนี้ก็มี Membership นะครับก็คือสมัครรับรายเดือนนะครับจะเห็นว่า Membership เนี่ยมีทุกที่เลยนะครับแล้วก็มี Super นะครับ Super ก็พวก Super Chat นะครับให้ของขวัญในไลฟ์ให้สติ๊กเกอร์ในไลฟ์นะครับให้ Super Thanks นะครับคล้ายๆกับพวก TikTok แหละนะครับแล้วก็มี Shopping Shopping เนี่ยในไทยเนี่ยยังไม่มีนะครับถ้าจะเชื่อมเนี่ยก็จะมี Shopify Spreadshop Spring นะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือการสร้างรายได้ของ YouTube นะครับแล้วก็สปอนเซอร์เหมือนเดิมใส่คำบรรยายนะครับช่องทางติดต่อนะครับตรงคอมเมนต์ใส่ช่องทางติดต่อหน้า about หน้า about ของตัว YouTube เนี่ยใส่ช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเขาจะมาติดต่อสปอนเซอร์เรานั่นเองนะครับ